มาต่อกันที่ฟุตซอลไทยลีกนะครับห้องเย็นท่าข้ามก็ทำแต้มทิ้งห่างอันดับ 2 เป็น 5 คะแนนครับ
ดูไฮไลท์ครับฟุตซอลไทยลีก
ฟุตซอลไทยลีกคู่บิ๊กแมตช์ที่อาคารกีฬา 1 มสว องครักษ์จังหวัดนครนายกแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดรอง
รองจาก บ้าน
จ่าฝูงนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของห้องเย็นท่าข้าม
ห้อง
ทีมนำของตารางห้องเย็นท่าข้ามในชุดสีส้มนะครับครึ่งแรกห้องเย็นท่าข้ามได้ประตูขึ้นนำ
มาแล้ว 1-0ครับได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะเตะมุมครับ
จากเทิดศักดิ์เจริญพงศ์ก่อนที่แบล็คเพิร์ลตามตีเสมอจากวรปรัช
เจริญพงศ์ครับ
จิวจรัสวงศ์ครับ
เยี่ยมอีกครั้ง
นาทีที่ 15 ห้องเย็นท่าข้ามขึ้นนำจากไรโกเมส
ยิงชนเสาเข้าทางโกเมสตรงนี้เรียบร้อยครับนาที 15ครับ
จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังทีมเยือนยิงเพิ่ม 7 ประตูจากอธิพงษ์มุ่นพลายไรโกเมส
โกเมสฝ่ามาได้เปิดมาผ่านแล้วยิงตรงนี้เป็น 3-1 เลยครับ
ณัฐพัฒน์เทพมณีเจริญพงษ์ประสานสัตย์ผู้รักษาประตูทำแฮตทริกและเทิดศักดิ์เจริญพงษ์อีก 1 ลูกเจ้าถิ่นนั้นแก้คืนได้ลูกเดียวครับจบเกมแบล็คเพิร์ลเปิดบ้านแพ้ห้องเย็นท่าข้าม 2-9 ทำให้ทีมเยือนเก็บเพิ่มเป็น 64 คะแนนจาก
ที่พงศ์พลายครับมายิงเพิ่มสกอร์ให้ครับ เปิดมาแล้ว เทิดศักดิ์เจริญพงศ์ครับ จ่ายยัดไปที่ณัฐพัฒน์เทพมณี
22 นัด
เปิดได้โดนหน้าแข้งแต่ว่า
ทิ้งห่างอันดับ 2แบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดเป็น 5 คะแนนแล้วครับ
พอที่จะเป็นประตูครับลูกนี้ นาที26ครับสกอร์นี่อีกหนึ่งครั้งครับ
ผลในคู่อื่นนะครับบลูเวฟชลบุรีชนะสุราษฎร์ธานี 2-0 ธรรมศาสตร์สตาเลียนชนะเกษมบัณฑิต 6-1 ครับ วันนี้ก็มีคู่บิ๊กแมตช์กำลังแข่งขันในขณะนี้ครับการท่าเรือเจอกับแบงคอก BTS ครับเพิ่งลงสนามในเวลา 19:30 น.ที่ผ่านมานี่ครับ